คลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณอดัมจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Country Collector หลังจากที่เขาอาศัยอยู่ที่ไทยเป็นเวลา หก เดือน เขาได้นำเสนอเรื่องราวของตนเองผ่านช่อง YouTube ของเขาในลักษณะแนะนำคู่มือสำหรับท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการแบ่งปันเรื่องราวที่ละเอียดมาก และแตกต่างไปจากยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอการสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยที่แท้จริง สัมผัสชีวิตคนในท้องถิ่น สัมผัสประสบการณ์ที่เข้าถึงจิตวิญญาณอย่างแท้จริง การมีส่วนร่วมกับประเพณีตักบาตร แสดงถึงความมีน้ำใจด้วยการถวายภัตตาหาร และสิ่งที่จำเป็นอื่นๆ แก่พระภิกษุ ตลอดจนการเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ เรื่องราวของเขาที่ได้นำเสนอออกไปนั้น มันทำให้ชาวต่างชาติที่ได้รับชมวิดีโอถึงกับบอกว่านี่เป็นหนึ่งในวิดีโอที่ฉันซาบซึ้งใจที่สุดที่ฉันเคยดู คุณทำให้ฉันหลงรักประเทศไทยอีกครั้ง ฉันไม่เคยไปที่นั่น แต่มันก็ใกล้เคียงกับการอยู่ที่นั่น คุณไม่เพียงแต่แสดงให้เราเห็นด้านความสนุกสนานที่ผิวเผินของกรุงเทพเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เราเห็นว่าจะตอบแทนสังคมในฐานะนักเดินทางได้อย่างไร เรื่องราวของคุณอดัมจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันเลยครับเริ่มต้นคลิปหลังจากที่อดัมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นเวลา หก เดือน เขาอยากจะแบ่งปันวันที่ดีที่สุดในการผจญภัย เขาได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทยที่แท้จริง พบปะสังสรรค์กับคนในท้องถิ่น รับประทานอาหารอร่อยๆ ตอบแทนชุมชน สำรวจระบบขนส่งสาธารณะ และเยี่ยมชมตลาด วัด พื้นที่สีเขียว และอื่นๆอีกมากมายคุณอดัมเริ่มต้นวันใหม่แต่เช้าในย่านประวัติศาสตร์ของกรุงเทพ เขาได้สัมผัสประสบการณ์ที่เข้าถึงจิตวิญญาณอย่างแท้จริง มีส่วนร่วมกับประเพณีตักบาตร เป็นการแสดงถึงการให้และการรับ เป็นโอกาสที่แสดงถึงความมีน้ำใจด้วยการถวายภัตตาหาร และสิ่งจำเป็นอื่นๆแก่พระภิกษุ เขาสามารถซื้ออาหารและเครื่องบูชาต่างๆ อย่างเช่นดอกไม้ ได้ตามท้องถนนในช่วงเช้า ในเมืองที่มีชีวิตชีวาการตักบาตรยามเช้าได้มอบช่วงเวลาแห่งความสงบ มีโอกาสไตร่ตรอง และเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวของเขา อดัมบอกว่าใจของเรามีความกตัญญูและความอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งต่างๆเช่นนี้ทำให้นึกถึงความงดงามจากการกระทำง่ายๆ อย่างเช่น การให้และการอธิษฐานที่ทรงพลังและลึกซึ้ง การเริ่มต้นวันใหม่เช่นนี้ เป็นวิธีที่ดีในการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณและผู้คนในประเทศไทยผมรู้ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะนำเสนอมันผ่านกล้อง แต่มันทรงพลังจริงๆ พรจากพระทำให้ผมรู้สึกสำคัญจริงๆ ในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษในตอนเช้าที่ได้ออกมาที่นี่ และสามารถมีส่วนร่วมกับบางสิ่งเช่นนี้ กับประเพณีแบบนี้และชุมชนแบบนี้ มันมีพลังมากดังนั้นขอแนะนำให้ทุกคนหาเวลาทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งในขณะที่คุณอยู่ที่นี่โดยลุกจากเตียงแล้วลงมามันคุ้มค่าจริงๆ
And I know sometimes it can be hard to catch that through the camera, but that was really powerful.
His, his bless, blessing right there just got me really <laughs> choked up right now. Whew. It's very powerful. So I, I, I recommend you making the time to come and do it at least once while you're here. Get out of bed, people. Just get up and come down. It is totally worth it.
เมื่อคุณอดัมใส่บาตรเสร็จครับเขาก็เดินข้ามถนนไปที่วัดบวรไปอยู่ที่นั่นเพื่อสัมผัสกับประสบการณ์สวดมนต์ในตอนเช้าในเวลา แปดโมง คุณอดัมได้เล่าว่าเมื่อภิกษุมารวมกันในวัดเสียงสวดมนต์จะดังก้องกังวานผ่านอากาศด้วยถ้อยคำที่ไพเราะเขาก้าวข้ามภาษาและสะท้อนส่วนลึกภายในจิตวิญญาณผมรักกรุงเทพตอนที่ใส่บาตรเขาก็ได้เจอกับชาวไทยที่ไปใส่บาตรด้วยกันนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันคุณอดัมบอกว่าเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะได้เจอกับใครเหมือนกับคุณแอนที่น่ารักเช้านี้เราต้องเฝ้าภิกษุแต่เช้าและหลังจากนั้นเราจะออกไปเดินเล่นจากนั้นนะครับคุณแอนก็ได้ชวนคุณอดัมไปกินโจ๊กแถวนั้นซึ่งอดัมเขาก็บอกว่าผมดีใจมากที่เราได้เจอกันผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีความพิเศษมากสำหรับผู้คนคุณรู้ไหมว่ามันสามารถแบ่งปันชีวิตของเราร่วมกันได้นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นในแต่ละวันในกรุงเทพมันเกี่ยวกับความเป็นมิตรและพบปะผู้คนในท้องถิ่นหลังจากที่ทั้งคู่กินเสร็จนะครับทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายจากกันจากนั้นเขาก็เดินทางไปที่ถนนข้าวสารนะครับคุณอดัมพูดถึงถนนข้าวสารว่าที่นี่เป็นสถานที่ยอดนิยมที่สุดสำหรับผู้ที่เดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกถนนเต็มไปด้วยร้านอาหารบาร์ตลาดบริการนวดและอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้ยังมีจุดที่ยอดเยี่ยมอย่างวัดอรุณวัดโพและพระบรมมหาราชวังถนนข้าวสารสายนี้ขึ้นชื่อในเรื่องบรรยากาศที่คึกคักนักเดินทางที่หลากหลายบาร์ที่มีชีวิตชีวาอาหารข้างทางและที่พักในราคาประหยัดกลางคืนจะมีความมีชีวิตชีวาและบ้าคลั่งอย่างยิ่งเป็นงานปาร์ตี้ที่เราไม่อยากพลาดและถึงแม้จะไม่ใช่เวลากลางคืนแต่ก็ยังเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การสังสรรค์การช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ผมชอบคือการได้คุยกับคนในท้องถิ่นเราไม่มีทางรู้ว่าเรากำลังจะเจอกับใครผมรักประเทศไทยผมชอบการปฏิสัมพันธ์แบบนั้นผมรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่เราควรมีเมื่อมาอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อเราอยากเห็นคนที่น่าสนใจให้ทักทายยิ้มแล้วเราจะประหลาดใจกับประสบการณ์ที่เราได้รับ
Yes, I will marry you. Yeah. <laughs> I love America. I love Thailand. I love Thailand. Yes.
จากนั้นนะครับเขาก็เดินต่อไปที่ร้านนิตยาไทยคูเวอรี่เพื่อซื้ออาหารสำเร็จรูปไปแจกจ่ายให้กับคนไร้บ้านระหว่างทางเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆในโลกที่เขาเคยทำมานะครับคุณอดัมได้บอกว่าการไร้ที่อยู่อาศัยเป็นปัญหาที่มองเห็นได้ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนมากกว่าที่เราคิดสำหรับพวกเขาส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่บนท้องถนนเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้เขาต้องอดอาหารจนดูเหมือนทนไม่ไหว ดังนั้นผมจึงชอบแบ่งเบาภาระของพวกเขาเพียงเล็กน้อยทุกครั้งที่สามารถทำได้ โดยการจัดหาอาหารและน้ำให้กับพวกเขา เป็นการเตือนใจที่สำคัญว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษย์ด้วยกัน แล้วเขาก็ได้แนะนำว่าถ้าใครอยากทำบุญแบบนี้สามารถทำได้กับมูลนิธิช่วยเหลือชุมชนกรุงเทพ เขาบอกว่านี่คือองค์กรที่ยอดเยี่ยมที่เราสามารถอุทิศตนเพื่อการให้อาหาร เสื้อผ้าและความรู้แก่ชุมชนท้องถิ่น พวกเขาเปิดโอกาสให้คนในท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวได้อาสาใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ช่วยเหลือเรื่องอาหารแก่ผู้คนมากกว่า ห้าร้อย คนต่อวัน ผมได้มีส่วนร่วมกับพวกเขาแล้ว แล้วมันก็คุ้มค่ากับเวลาของเราอย่างแน่นอน ต่อจากนั้นนะครับเขาก็ไปที่สะพานฟ้าลีลาศเพื่อล่องเรือเดินทางไปที่สยามสแควร์ต่อไปนะครับ ในระหว่างทางคุณอดัมได้เล่าว่ากรุงเทพเป็นที่รู้จักในนามเวนิสแห่งตะวันออก เนื่องจากมีเครือข่ายทางน้ำที่เชื่อมต่อระหว่างเมือง ไม่เพียงแต่เป็นคลองที่น่าตื่นตาตื่นใจในการสัญจร แต่ยังช่วยให้นักเดินทางได้เห็นเมืองที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ซึ่งมันมีตั๋วราคาที่ สิบถึงยี่สิบ บาทและถึงท่าเรือหัวช้างใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น อดัมได้พูดถึงสยามสแควร์ว่ามันเป็นศูนย์กลางความบันเทิงและการช้อปปิ้งในเมือง รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าที่โดดเด่นในกรุงเทพ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่พบปะทางวัฒนธรรมและสังคมที่ผู้คนมาพักผ่อน ดูดนตรี รับประทานอาหารในร้านอาหารร้านใดร้านหนึ่ง และแน่นอนว่าจะต้องมีการถ่ายรูปด้วย นอกจากนี้ครับอดัมก็ได้แนะนำสถานที่โปรด หรือว่าสถานที่สำคัญของเขาอีก สองถึงสาม แห่งนะครับ ก็คืออาคาร King Power มหานคร ตึกละฟ้าที่เป็นอาคารสูงเป็นอันดับสองของกรุงเทพ และมีดาดฟ้าที่น่าทึ่ง พร้อมระเบียงกระจกที่มองลงไปเห็นเมืองด้านล่าง และมันยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในการชมพระอาทิตย์ตกเหนือแม่น้ำ และอีกที่ก็คืออาคารสยามเคปมี สิบเอ็ด ชั้นที่สวยงาม สามารถขึ้นไปนั่งในสวนลอยฟ้า จากนั้นอดัมไปที่สยามพารากอน และสถานที่โปรดอีกแห่งหนึ่งก็คือดองดองดองกิ อดัมบอกว่าที่นี่เหมือนกับการก้าวเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์แห่งความสุขสุดแปลกตา เต็มไปด้วยอุปกรณ์สุดแปลก สินค้ามีเอกลักษณ์สุดน่ารัก มีศูนย์อาหารและเครื่องแต่งกาย แล้วก็เดินทางต่อไปที่จตุจักรนะครับ โดยการนั่ง บี ที เอส อดัมบอกว่าตลาดแห่งนี้น่าทึ่งมาก มันเป็นตลาดนัดสุดสัปดาห์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ครอบคลุมพื้นที่กว่า ยี่สิบเจ็ด เอเคอร์ มีแผงขายอาหารกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน เป็นสวรรค์ของนักช็อป มีทุกอย่าง เหมือนกับการตามหามหาสมบัติล้ำค่า ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจะพบอัญมณีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในตลาดแห่งนี้ ที่นี่เป็นมากกว่าแหล่งช้อปปิ้ง เป็นบ่อรวมทางวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวรวมตัวกันเพื่อพบปะและสำรวจ จากนั้นก็ ไปที่สวนจตุจักรนะครับภูมิทัศน์อันเงียบสงบชวนให้สำรวจและผ่อนคลายท่ามกลางความงามของธรรมชาติศูนย์กลางของสวนคือแม่น้ำอันงดงามซึ่งเป็นจุดยอดนิยมสำหรับการพักผ่อนรับประทานอาหารหรืองีบหลับและเดินไปตามเส้นทางที่ร่มรื่นจากอากาศที่ร้อนมากคุณอดัมก็เลยได้ซื้อน้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วในราคาสามสิบห้าบาทยกซดเข้าไปนะครับไม่นานเขาก็หิวข้าวแล้วก็ได้ไปสั่งผัดกระเพราแถวนั้นหนึ่งกล่องนะครับหลังจากที่เขากินข้าวเสร็จก็เดินทางต่อไปที่สวนโมกสถานธรรมใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งอย่างสวนจตุจักรและที่ออกกำลังกายปั่นจักรยานอย่างสวนรถไฟมีโซนนั่งสมาธิบรรยากาศสงบวิวดีที่นี่มีจัดกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมะอดัมบอกว่าด้วยต้นไม้สีเขียวที่สวยงามและทางเดินที่มีร่มเงาเป็นสถานที่หลีกหนีความวุ่นวายจากความวุ่นวายของโลกภายนอกท่ามกลางธรรมชาติที่ผ่อนคลายเราจะพบกับความรู้สึกสงบที่ห่อหุ้มราวกับอ้อมกอดอันอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกปฏิบัติที่ช่ำชองหรือเพิ่งเริ่มนั่งสมาธิที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับการไตร่ตรองอย่างเงียบสงบเหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตจิตใจของเรามีการฝึกสมาธิแบบมีคนสอนเพื่อให้เรามีโอกาสเข้าถึงสมาธิได้อย่างลึกซึ้งซึ่งช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนภายในและค้นหาความสงบสุขท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในชีวิตประจำวันและจุดสุดท้ายครับที่อดัมแนะนำก็คือตลาดน้อยซึ่งมันเป็นสถานที่ที่มีศิลปะแหวกแนวที่สุดที่สามารถพบได้ในบริเวณนี้โดยมีชื่อเสียงในด้านวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์รวมถึงวัดเก่าแก่เขาชอบใช้เวลาอยู่ที่นี่สามารถชมเรือแล่นผ่านไปมาที่ริมแม่น้ำและอดัมก็ได้พูดทิ้งท้ายคลิปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ที่ประเทศไทยเรามีโอกาสสัมผัสวัฒนธรรมโดยตรงและผมรู้สึกขอบคุณมากจากพระภิกษุเมื่อเช้านี้กับคนท้องถิ่นที่เป็นมิตรที่พาผมออกไปเล่นตลกขอบคุณอีกครั้งผมซาบซึ้งมากที่ได้พบคนสนุกสนุกคนไร้บ้านและได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขนส่งในท้องถิ่นได้นั่งสมาธิได้เห็นผีเสื้อมันเป็นวันที่ดีของผมในกรุงเทพจริงๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณอดัมนะครับถ้าอยากชมเพิ่มเติมแอดมินแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจากเรื่องราวดังกล่าวก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายซึ่งคอมเมนต์แรกนั้นเขาบอกว่าช่างเป็นวันที่ยอดเยี่ยมในกรุงเทพคุณไม่เพียงแต่แสดงให้เราเห็นด้านความสนุกสนานที่ผิวเผินของกรุงเทพเท่านั้นแต่ยังแสดงให้เราเห็นว่าจะตอบแทนสังคมในฐานะนักเดินทางได้อย่างไรมันอัศจรรย์ ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าแปลกไหมที่พรของพระทำให้ฉันสำลักนิดหน่อยช่องของคุณต้องมีปุ่มแสดงความรักการยกนิ้วโป้งไม่ได้แสดงถึงความรู้สึกของฉันต่อวิสัยทัศน์ของคุณและวิธีที่คุณแสดงออกมาขอให้คุณพบกับความรักและความสงบสุขในทุกที่ที่คุณไป คนต่อมาครับเขาบอกว่ามีกำไรจากความเมตตาแจกสิ่งที่คุณให้ง่ายๆ ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในวิดีโอที่กรุงเทพที่เราชื่นชอบที่สุดที่เราเคยดูเยี่ยมมากแสดงให้เราเห็นวิธีการสัมผัสเมืองทำผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อไปถัดมาครับคนนี้บอกว่าเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมของอดัมเวลาของคุณในประเทศไทยได้ฟื้นคืนจิตวิญญาณของคุณและเติมเต็มความรักกับทุกคนคุณเปิดเผยการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณหลังจากคืนความมืดมิดแห่งจิตวิญญาณที่น่าอึดอัดมันสนุกมากที่ได้มาเที่ยวกรุงเทพกับคุณคุณมีจิตใจที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขและตอนนี้ผู้ฟังของคุณก็เช่นกันคุณอยู่บนเส้นทางแล้วเพื่อนขอให้คุณได้รับพรในการเดินทางต่อไป ต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับอดัมวิดีโอนี้ทำให้ฉันมีส่วนร่วมมากและถึงกับน้ำตาซึมเมื่อพระสงฆ์ให้พรดีใจมากที่คุณได้กลับมา คนถัดมาครับบอกว่านี่เป็นหนึ่งในวิดีโอที่ซาบซึ้งใจที่สุดที่ฉันเคยดูคุณทำให้ฉันหลงรักประเทศไทยอีกครั้งฉันไม่เคยไปที่นั่นแต่ก็ใกล้เคียงกับการที่ฉันเคยอยู่ที่นั่นขอบคุณถัดมาครับการเดินทางช้าๆช่วยให้คุณดื่มด่ำกับวัฒนธรรมและทำความรู้จักกับผู้คนเป็นวิดีโอที่สวยงามมากต่อมาครับดีใจมากที่ได้ดูวิดีโออีกครั้งประเทศไทยดูสวยงามคนก็สวยขอบคุณสำหรับการแบ่งปันต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าฉันได้ยินเรื่องดีๆมากมายเกี่ยวกับประเทศไทยและได้เห็นมันผ่านเลนส์ของคุณขอบคุณความคิดเห็นต่อมาครับคุณคือแรงบันดาลใจฉันเพิ่งเสร็จสิ้นสามเดือนในลาปัสเม็กซิโกและตอนนี้จะเดินทางไปที่เวียดนามและประเทศไทยในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมนี้เป็นเวลาหกสัปดาห์ถ้าบังเอิญคุณยังอยู่ผมอยากเจอคุณขอบคุณสำหรับแสงสว่างเสมอมา ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าวิดีโอที่น่ารักดีใจที่คุณกลับมาคุณดูดีมากประเทศไทยเหมาะกับคุณ ต่อมาครับงานที่สวยงามอย่างแน่นอนในวิดีโอนี้และเรื่องราวดีๆของประเทศไทยคุณแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมและจิตวิญญาณความคิดเห็นต่อมาครับสวัสดีอดัมฉันก็อยากไปเที่ยวเมืองไทยเหมือนกันและขอขอบคุณวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนี้ขอบคุณความคิดเห็นต่อมาครับเนื้อหาดีมากฉันสนุกกับวิดีโอนี้มากชอบทัศนคติของคุณที่มีต่อกรุงเทพและชีวิตและรักเมืองนี้อย่างแน่นอนมันเป็นบ้านของฉันมานานกว่าสิบปีแล้วและฉันเรียกเมืองนี้ว่าบ้านฉันจะติดตามการทำงานที่ดีต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับวิดีโอที่น่าทึ่งอีกรายการหนึ่งฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและขอขอบคุณที่แสดงให้เห็นว่ามีอะไรให้ทำมากมายในกรุงเทพยินดีที่ได้เห็นวิดีโอของเมืองทั้งเมืองไม่ใช่แค่ย่านบาร์และไนท์คลับเท่านั้นเช่นเคยนำเสนอได้ดีมากวิดีโอยังมีข้อมูลมากมายที่จะเป็นประโยชน์มากเมื่อฉันไปที่นั่นต่อมาครับผมอยากให้คุณทำสิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์การจัดอันดับโรงพยาบาลและอื่นๆฉันอยู่ในบายาตาประเทศเม็กซิโกเงินเปโซ เริ่มแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ประเทศไทยอาจเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของฉัน ดังนั้นฉันจึงมีเงินเพียงพอสำหรับการผ่าตัดที่จำเป็นมาก และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของคุณอดัมและก็คอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ